สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีนัดกับคุณปู่เนาะพี่
Ty blbečku, vole.
น้องเนาะน้องไอดาเพิ่นส่งผลการเรียนไปให้ ปู่เบิ่งเพิ่นได้ที่หนึ่งทุกวิชาเลยพี่น้อง
To nebylo na tebe, to bylo na toho, co nemá moc rád.
ปู่เพิ่นก็เลยว่าอยากกินอิหยังปู่สิไปเลี้ยงร้านอาหารเพิ่นก็เลยเลือกกินชูชิว่าซั่นพี่น้อง ปู่เพิ่นก็เลยแนะนำร้านว่า
To založil Karel
สิพาไปกินชูชิร้านที่อร่อยที่สุดที่ปู่มักว่ามัน
Už jak to poznáš?
แซ่บแฮง
Že má široký ulice proti tomu starému.
ว่าซั่น ก็เลยนัดหลานเพิ่นไว้แล้วก็ไปให้มารับรางวัล
To je tamhle to před náma.
เด็กเรียนดี
Mu.
นำปู่นำเด้อว่าซั่นเจอกันที่ร้านอาหารว่าซั่นพี่น้องก็เลยสิพากันไปกิน
Ano,
ชูชิเนาะพี่น้องเนาะรถติดติดพี่น้องก่อนอื่นแม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตาม
Národní muzeum.
และสนับสนุนช่องแม่ไอด้า CHANNEL เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าไปนำกันจ้าว่าไปสิไปทางใดดอกพี่น้องไกลไกล
Nebo rukavice na kolo.
กินอาหารเสร็จเรียบร้อยก็สิกลับไปจัดเตรียมเสื้อผ้าพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิไปเที่ยวเล่น
Integrálky na street.
หิมะสเก็ตเล่นหิมะเทิงภูเขาประเทศออสเตรียนะพี่น้องเนาะฮอดร้านอาหารชูชิเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง
Tam ještě ani není děda.
มีใครไหมเจ้าภาพมาที่หลังพี่น้อง คุณปู่เพิ่นมาที่หลังเพิ่นว่ารถมันติดติดว่าซั่นเพิ่นเอาของขวัญมาให้หลานพร้อมพี่น้องจักอีหยังอยู่ในกล่องกระดาษเพิ่นยื่นของขวัญให้กันแม่ดาปิดเสียงไว้เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงดังดังพี่น้องในร้านอาหาร มันสิติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะแม่ดาก็เลยปิดเสียงเพลงแล้วก็เว้าเอาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้มาฮอดร้านอาหารเรียบร้อยเพิ่นก็คุยกันถึงเรื่องเรียนเพิ่นแล้วก็สิไปเที่ยวออสเตรียกับพ่อเนาะพี่น้องเพิ่นสิไปเล่นหิมะเทิงภูเขากัน แม่ดาบ่ไปนำเพราะว่าแม่ดาบ่มักพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเลือกเมนูที่สิกิน ผู้ใดอยากกินหยังก็เลือกเอาปู่เพิ่นว่ามื้อนี้เจ้าภาพตัดผมใหม่อย่างคักแหละพี่น้อง <laughs> เจ้าภาพคุณปู่ใจดีของน้องไอด้าพี่น้องเพิ่นก็สิให้รางวัลหลานเพิ่นทุกเทอมทุกการเรียนแหละพี่น้อง อันนี้ออเดอร์เพิ่นเอามาเสิร์ฟพี่น้องออเดอร์ไปเป็นก่อนชูชีสิมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาเสิร์ฟอีหยังยำสาหร่ายทะเลแล้วก็กิมจิเด้พี่น้อง แต่ว่าปู่เพิ่นคีบไอ้ไม้หนีบบ่เป็นก็เลยสอนกันบักใหญ่บักน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ <laughs> มาแล้วรอครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวแม่ส่งให้โอเคถ้าอยากถ่ายรูป
หนูจะถ่ายให้หน่อย
A co si dáme? Tak já to zkusím
No jo,
Pálí?
Ne. Je to dobrý.
Nemám.
No a co pan inženýr Croft?
พากันกินอิ่มเรียบร้อยสิพากันนั่นสั่งของหวานพี่น้องเอาเมนูมาเบิงสุดท้าย <laughs> บ่มีของหวานพี่น้องร้านนี้บ่มีของหวานมีแต่ชูชิอย่างเดียวแค่นั้น ก็เลยบ่ได้กินก็เลยสิแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วจ้า พี่น้องพากันกินอิ่มหนำสำราญแซ่บแซ่บสมกับไอ้ปู่เพิ่นว่าแซ่บแซ่บร้านนี้ว่าซั่นแต่ก่อนเคยมีขนมหวานแล้วว่าตอนนี้คือบ่มีบ่ว่าซั่น เลยบ่ได้กินไอศครีมกันซ้ำพี่น้องบัดนี้ก็สิกลับบ้านแล้วจ้า เพราะว่าน้องไอดาก็พอก็สิไปเตรียมกระเป๋าเดินทางมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะกลับบ้านแล้วจ้า กลับฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า เพิ่นอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดนอนเรียบร้อยมาเตรียมเก็บข้าวของเตรียมตัวสิไปเที่ยวมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสิไปแต่เช้ามื้ออื่นกับพ่อว่าซั่น สิขับรถไปเรื่อยๆเหนื่อยหม้องใดก็สิพักไปเรื่อยๆเนี่ยพี่น้อง น้องไอดาเก็บผ้าละปีนี้ เก็บเสื้อผ้าเอาเองเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเก่งเก่งแล้วปีนี้
อันนี้จะใส่ที่นั่น
ใส่เลยเพราะว่าอันนี้ไว้ใส่ตัวนั้นใส่ขึ้นรถสีฟ้าน่ะ เออ อันนั้นปตอมเอาของตัวเองใส่ก่อนก็ได้หมดก่อนของไอ้ด้า อันนั้นของพ่อที่หลังปตอมก็ได้ลูก เก็บของตัวเองใส่หมดก่อน เออ จะได้รู้ว่าของพ่ออยู่ตรงไหนของไอ้ด้าอยู่ตรงไหน
พ่อ ของหนู
ของหนูทั้งนั้นแหละอันนั้นนะของพ่ออยู่ที่นี่ เออ ของไอ้ด้า
โอเค โอเค 1 2 3 5
เอาไปเยอะๆเลยเวลามันเปียกพ่อบอกเอาไปให้หมดทุกอย่างนั่นแหละเออ น่องต้นแขนอีก เออนะ แล้วก็นี่เป็นหมวกกับถุงมือ ใช่ไหมครับ เออ ผ้าใส่ที่คอด้วยแล้วก็ใส่ ทีนี้ก็เอาของพ่อใส่ผ้าเช็ดตัวใส่ก่อน
รอ
อันนั้นใส่ไว้ตรงนี้เลยถุงมือลูก ถุงมือใส่นี่ข้างบนเนี่ย ใส่อันนี้ไว้เดี๋ยวพ่อจะปิดซิปเอา เออ แว่นตาด้วย เอาผ้าเช็ดตัวใส่ก่อนข้างหลังนะ ไม่ใส่ด้วยกันของไอ้ด้า
แม่อันนี้ใส่ก่อน อันนี้จะ
อืม
แตกไวๆ
อืมใช่พ่อไป เอาไปใส่ประตูดีกว่าไหมรั่วอะไรไงไปถามพ่อก่อน เออ
ของใคร
ของพ่อเอาไปด้วยเลยเพราะว่า
ไม่ใช่ของหนู
เออของไอ้ด้านั่นแหละพ่อ เก็บมาให้ด้าใส่ได้เลยใช่ไหมให้ด้าลองแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
บีบบีบ
บีบบีบ <laughs> รู้จักบีบบีบด้วย บีบมันลงเยอะๆใช่ไหมครับ
อันนี้ใหญ่เกินคิดว่าต้อง
นั่นแหละเออโอเคแล้วได้แล้ว
อ๋ออันนี้ต้อง
ตรงนู้นก็ได้นะตรงนู้นก็มีที่อีกนะลูกเออ
พิชาม่า
นั่นแหละ
ไปดีกว่า
ใครบอก
คน
เหรอ
เออ เลยส่งมาที่ WhatsApp
เอ้ามัน
ห้าติบ
ใช่เหมือนตอนนี้ที่ครีมทาหน้าฉันอะ
ก็ไม่ดี
ไม่มี เลย
Co to je?
ไม่หมด
ไม่รู้ไปไหนหมดก็ของพ่อไงลูกอันนั้น เออ
To jsou moje ty dlouhý spodňáry, ne? Co řešíš?
Já jsem sáka.
ช่วยพ่อได้เห็นไหม พ่อ
Že jsi můj šikulka, děkuju tě, ušetřil jsi mě hodně bolesti.
อืม ช่วยพ่อได้มากเลยปีนี้ไม่ต้องให้พ่อกับแม่เก็บให้แล้วเขาเก็บให้พ่อกับแม่ให้พ่อแล้ว นั่น ย่องเอา ขันว่าย่องก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยลูกชายใหญ่แล้วปีเนี้ยเป็นบ่าวแล้ว สิไปเที่ยวไซกับลูกละ
ไปออสเตรีย
ออสเตรียไปเที่ยวทุกปีเลยใช่ไหมครับ
อือฮึ
อย่าลืมทำวิดีโอส่งมาให้ดูด้วยนะครับ
โอเค
ว่าเล่นได้ไหมเก่งเหมือนทุกปีไหม ไปกี่วันครับ หืมไปกี่วันครับ
คิดว่า5 วัน
6 วัน
6 วันเหรอ
ไปวันอาทิตย์พรุ่งนี้ใช่ไหม วันอาทิตย์จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์6 วันพอดี จะคิดถึงแม่หรือเปล่าเนาะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ฮะ ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> จะคิดถึงแม่หรือเปล่าคะ
ไม่รู้
โอ้ยตายแล้วพ่อ พ่อคิดถึงแม่ไหม
ใช่
พ่อคิดถึงแม่
ผมอยากแม่ไปด้วย
อยากให้แม่ไปด้วยแต่แม่ไม่ไปหรอกแม่หนาว
ลบ12เฉย
ลูกชายจะไม่คิดถึงแม่เหรอคะ
คิดถึง
อ๋อ ดีมาก อุ้ยตาเอาไว้อย่างนั้นใช่ไหม
ๆอือฮึ
นู่นกางเกงว่ายน้ำอีกนะลูกข้างหลังน่ะ อย่าลืมนะน่ะกางเกงว่ายน้ำอ่ะ อยู่ข้างหลังหนูน่ะ เกงว่ายน้ำของหนูดูของพ่อ
Já to křup. No, to je dobrý.
No třeba, počkej, ale použitý špinavý hadry.
Tak.
ถุงพลาสติกนี่พ่อให้ใส่ในที่ซิปน่ะ ถุงพลาสติกนี่
โอ้โห
อยู่นี่ลูกเนี่ยเออ ใส่ไปไว้ไปใส่เสื้อผ้าที่ใช้ แล้วพ่อบอก
Do toho zipu to jde jenom je tam strč do toho zipu. Vidíš zip?
เออนั่นแหละแล้วก็ไปเอาแปรงสีฟันยาสีฟันพรุ่ง นี้พรุ่งนี้ค่อยใส่โอเค
No to bude tady, krapautory.
ตื่นเช้ามาก็เตรียมตัวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พี่น้องเอ้ยขัวไข่ให้กินยามมื้อเช้าเรียบร้อยแล้วขัวไข่ใส่ไอ้หอมต้นหอมที่ปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกินข้าวเช้าเรียบร้อยเพิ่นเตรียมไปอาบน้ำแล้วแม่ก็มาเตรียม ทอดไอ้ไก่งวงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นซื้อไก่งวงมาไว้เพิ่นอยากได้ไก่งวงไปกินเทิงรถพี่น้องเวลาเพิ่นเดินทางว่าซั่นแม่ก็เลยมาตื่นมาก็แม่เฮ็ดกับข้าวให้กินเรียบร้อยแม่ก็เตรียมตัวมาทอด ไก่งวงชุบแป้งทอดให้เพิ่นแล้วก็มีผักข้างเคียงเนาะพี่น้องเนาะทอดหอมๆพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเนื้อไก่งวงนี่แซ่บที่สุด แม่ดามักมักกินมักกินทั้งครอบครัวแหละพี่น้อง ไก่งวงกับเป็ดนี่ ที่หนึ่งน้องไอดามักที่สุด เป็ดแล้วก็มาไก่งวง แม่ก็มักมักกินพี่น้องนะกรอบนอกนุ่มในแซ่บแซ่บฝีมือแม่เนี่ยแม่ก็เลยสิเฮ็ดให้ใส่ห่อใส่กล่องให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องกับขนมปังเนี่ยแค่นี้เพิ่นก็แซ่บคักแซ่บแน่ละไปน้ำรถพี่น้องทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแล้ววันนี้แม่ดาก็สิมาจัดผักใส่กล่องเนาะพี่น้องแล้วก็มีแตงเปรี้ยวแตงดองอ่ะพี่น้องกับไอ้พริกหวานบักไอ้แตงกวานะพี่น้องจากนั้นแม่ดาก็สิเอามาใส่กล่องให้เพิ่นเพิ่นอาบน้ำเรียบร้อยเพิ่นเตรียมตัวสิไปแล้วล่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องนี่แค่นี้ก็อิ่มได้2 มื้อพี่ได้พี่น้องได้กินน้ำรสปิดฝาเรียบร้อย เก็บใส่แหละพี่น้อง เรียบร้อยทั้งของกินแล้วก็ผักเรียบร้อยพี่น้องไก่งวงชุบแป้งทอดนะพี่น้องนะแซ่บแซ่บพี่น้องใส่รสดีไปนำแล้วก็เกลือนิดหน่อยกลมกล่อม พร้อมทั้งขนมปังพี่น้องอย่าลืมขนมปังกินกับเพิ่นนะขาดบ่ได้ดอกพี่น้อง ปานว่าข้าวเหนียวเพิ่นนั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะแม่นจังแม่ดาก็กินกับข้าวเหนียว นี่อันนี้จะเป็นขนมปังขนาดเมื่อคืนกินชูชีกลับมาแล้วยังมากินขนมปังอีกได้พี่น้องซื้อขนมปังมาก่อนหนึ่งกันมาตัดกินอยู่ อันนี้แม่ดาก็สิไปหั่นให้เพิ่นเรียบร้อยสิได้จับกินแบบสะดวกสบายเนาะพี่น้องไปกับรถบ่ต้องเอา แนวตัดขนมปังไปนำแม่ดาก็สิตัดให้พ่อกับลูกไปตั้งแต่พี่ให้เรียบร้อยพี่น้องเพิ่นไปฮอดเพิ่นก็ ยามหิวเพิ่นก็ได้แกะจับกินเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ตัดเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เสร็จเรียบร้อยแม่ดาก็สิใส่ถุงใส่หยังให้เรียบร้อยแล้วก็สิไปแล้วพี่น้องไปส่งพ่อกับลูก ส่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละจ้าพี่น้อง แม่ดาบ่ไปนำดอกแม่ดาบ่มักคักโพดหนาวพี่น้อง ไปแล้วพ่อกับลูกเตรียมกระเป๋าขึ้นรถแล้วพี่น้องจ้า เตรียมพร้อมหมดแล้วลูกเพิ่นกำลังเตรียมของลงมาข้าง นำก้นมาเนี่ยลูกเพิ่น ไปแล้วพี่น้อง ปุ่มทางนู้นลูกทางนู้น
เขาไม่เปิด
จะไปไหนครับ
ไปที่เยอรมนี
อุ้ย
ออสเตรีย
ไปเล่นหิมะใช่ไหมคะไปเล่นสิ
ใช่ ไปเล่นสกี
จะคิดถึงแม่หรือเปล่าคะ
แล้วก็แม่จะคิดถึงหนูไหม
คิดถึงสิคะแล้วหนูจะคิดถึงแม่ไหมคะ
คิดถึงสิ
คิดถึงสิครับ ตัว
พ่ออยู่ไหน
เดี๋ยวก็มา เตรียมพร้อมเรียบร้อยพ่อกับลูกนี่เสบียงอาหารพี่น้อง <laughs> แล้วกระเป๋าเสื้อผ้าขึ้นเรียบร้อยบัดนี้เหลือเสบียงอาหาร คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุน ช่องแม่ด้า CHANNEL ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า พ่อกับลูกไปแล้วแม่ดาก็สิอยู่คนเดียวล่ะพี่น้องอาทิตย์หนึ่ง สิคิดฮอดอยู่แต่ว่าแม่ดาบ่อยากไปนำพี่น้องแม่ดาบ่มักมันหนาวโพ